ตั้งกระทะ น้ำมัน อันนี้เป็นน้ำมันที่เราเจียว
น้ำมันหมู
มันหมูเจียวหมูไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปหลายๆ รอน้ำมันเดือดแป๊บ มันเดือดแล้วเคล็ดลับใส่เกลือเม็ดลงไปปลาจังบ่ติดกระทะนี่ใส่ไป ที่เราเตรียมไว้ก็เอาลงไปเลย จับโคงจับโคงไป ทำนี้นะให้เกลือไปกินไปละ
แล้วเราก็จะมาซอยกระเทียมกันค่ะ
เปิดกระเทียม
กระเทียม จ้ะ
อย่างอีก
ซอยกระเทียมแล้วก็พริกสดพริก เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ใบมะกรูด ให้หอม พักไว้ก่อน ก็จะมาซอยพริก ระหว่างรอปลาสุก นี่เลยค่ะโอ้โหใบมะกรูด ใบใหญ่มากเลยค่ะทุกคน งามมาก สองใบก็พอละ ม้วนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ซอย ให้มันเป็นเส้น ฝอยๆ บางๆ เพิ่มความหอม นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราไปดูปลากัน ปลาใกล้สุกแล้ว
ยัง เกลือ
<laughs> ข้างนึงใกล้สุกแล้ว ยังไม่ได้กลับด้าน
ยังเดี๋ยวมาตัด กิน กินปลา นี่ มาติด ติดกระทะติดเกลือ
อร่อยมาก เกลือเป็นก้อนเลย
เกลือออกเกลือออก
โอเค ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ รอน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่ง น้ำมันเดือดแล้วใส่กระเทียมที่เราสับไว้ เจียวเลยค่ะ เจียวให้หอมก่อน กระเทียมเหลืองแล้วใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงเผ็ดเรานี่แหละค่ะ ผัดเลย ถ้าพริกแกงเราแห้ง แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุกดีเราก็เติมน้ำลงไปได้ค่ะ เติมน้ำลงไปเลย นิดหน่อยพอประมาณ แล้วก็ผัดต่อไป พอพริกแกงเรา หอม เดือด แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปที่ขอบกระทะนะคะนี่ นี่คือเคล็ดลับ แล้วมันก็จะหอม ก็ผัด หอมมาก ปรุงรสชาติด้วย น้ำตาล น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่ เยอะหน่อยเพราะว่ามันต้องหวาน ออกหวานหน่อย แล้วก็ ผงปรุงรส นิดหน่อยค่ะ ผัดก่อนถ้ามันแห้งเราก็เติมน้ำลงไปเลย อืม ค่อยๆเติมนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะ โอ้ ผัด เราก็จะใส่ ผงนัวค่ะ ตามชอบ น้ำมะขามเปียก นิดหน่อย แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปค่อยๆเติมไปทีละน้อย ไม่ต้องเติมทีเดียว ชิมรสชาติกัน เดือดแล้วก็ ชิมรสชาติเลย อ่าชิมอร่อยมาก พอปรุงรสชาติได้ที่แล้วเราก็จะนำ วันนี้เราใช้ปลานิลนะคะทอดกรอบ ใส่ลงไปเลยค่ะปึ๊บ แล้วก็คลุกเคล้า ให้เขาซึมเข้า น้ำซอสซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเราก็จะใส่ พริกกับใบมะกรูดที่เราซอยไว้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วปลาทับปลาปลานิลราดพริก นี่ค่ะแล้วก็จะไปจัดเสิร์ฟใส่จานกัน โอ้โอ้โอ้ นี่นะคะ เรียบร้อย ปลานิลราดพริกค่ะ เสร็จแล้วทุกคน น่ากินไหมล่ะ